ผลการดำเนินงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ของนางสาวนกแก้วยี่รัมย์ ครู โรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต1 คติพจน์ในการดำเนินงาน มีคุณธรรมจริยธรรม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่ยอมรับ รักใคร่ของศิษย์ ผู้ร่วมงาน หลักการครองตน ครองคน ครองงาน ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติงานการสอนอย่างเต็มความสามารถ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรม งาน โครงการที่โรงเรียนจัดขึ้นอย่างเต็มใจ ความเป็นมาของนวัตกรรม เนื่องจากนักเรียนประถมวัย โรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น ยังมีพัฒนาการไม่ดีเท่าที่ควร คืออารมณ์ยังไม่นิ่ง การเรียนรู้ยังไม่พร้อม อีกทั้งยังเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็น ข้าพเจ้าจึงได้ดำเนินการคิดค้นนวัตกรรม อีตื้อโมเดล เพื่อปรับพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กโดยองค์รวม ผ่านการเล่นอย่างมีความหมายและสมดุลครบทุกด้าน นวัตกรรม อีตื้อโมเดล E Environment การจัดชั้นเรียนและสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในห้องเรียน นอกห้องเรียน ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน คือจัดอุณหภูมิที่เหมาะสม แสงสว่างที่เพียงพอ ปราศจากเสียงรบกวน มีพื้นที่และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ห้องเรียนถูกตกแต่งให้น่าสนใจ มีข้อตกลงกติกา และธรรมเนียมปฏิบัติร่วมกัน ปฏิสัมพันธ์ของทุกคนในห้องเรียน ต้องก่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย และสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของสถานที่ T Teach การจัดการเรียนการสอน โดยจัดในรูปแบบของโครงงาน Project Approach เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ให้ความสำคัญกับตัวเด็ก เรียนในเรื่องที่เด็กสนใจ ส่งเสริมให้เด็กได้แสวงหาคำตอบด้วยตนเอง และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง การเรียนการสอนแบบโครงงาน จะเน้นให้เด็กเป็นผู้กระทำด้วยตนเอง ลงมือกระทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และค้นหาคำตอบ โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวก และให้ความรู้จากประสบการณ์ตรง และจากแหล่งการเรียนรู้ U Unity ความสามัคคี การจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทั้งนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนละลายพฤติกรรมของตนเอง และให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อการทำงานในทีมที่รักใคร่กลมเกลียวและสามัคคี ร่วมกันทำงานอย่างมีความสุข E Eager ความกระตือรือร้น เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง สนับสนุนให้ผู้เรียนส่งผลงานเข้าร่วมการประกวด เพื่อพัฒนาตนเอง และการนำเสนอผลงานต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์ ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมอีตื้อโมเดลไปใช้ จากการนำนวัตกรรมอีตื้อโมเดลมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย ได้ตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างครบถ้วน โดยมีข้อมูลแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาในด้านต่างๆที่ดีขึ้น และส่งผลให้โรงเรียนได้พัฒนาครอบคลุมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ 1. สุขใจ นักเรียนมีความร่าเริงแจ่มใส อารมณ์ไม่ขุ่นมัว 2. สุขกาย คือนักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ 3. สุขทางสังคม คือนักเรียนทุกคนอยู่ร่วมกับเพื่อน และมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนได้ดี 4. สุขทางปัญญา คือเมื่อได้เรียนรู้ตามรูปแบบการสอน Project Approach ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการทางสติปัญญา ในด้านการคิดวิเคราะห์ สามารถแยกแยะสิ่งของและมีความนิ่ง โดยการปรับสภาพ ลดปัจจัยเสี่ยง จัดโครงการและระบบต่างๆ ให้โรงเรียน สภาพแวดล้อม ครอบครัว และชุมชน เป็นพื้นที่ปลอดภัย และส่งเสริมสุขภาวะของผู้เรียน ทั้งด้านกาย ใจ สังคม และสติปัญญา 1. ด้านผู้เรียนเป็นสุข ผู้เรียนประถมวัยได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย และได้พัฒนาตามศักยภาพของตนเองในทุกด้าน ตามอีตื้อโมเดล ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข 2. ด้านโรงเรียนเป็นสุข คณะครูและผู้บริหารทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 3. สภาพแวดล้อมเป็นสุข โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ใครมาที่โรงเรียนก็ประทับใจ 4. ด้านครอบครัวเป็นสุข ผู้ปกครองเข้าใจครูและนักเรียนมากขึ้น 5. ชุมชนเป็นสุข จากการที่ใช้อีตื้อโมเดล ส่งผลให้ชุมชนพึงพอใจในโรงเรียน และให้ความช่วยเหลือโรงเรียนเป็นอย่างดี รางวัลและความภาคภูมิใจจากการปฏิบัติงาน เป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม รางวัลลำดับที่ 3 ระดับทอง ในการคัดเลือกบุคคล เพื่อรับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต รางวัล โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี 2564